คุณครับ ขอซื้อดอกกุหลาบดอกหนึ่งครับ
ดอกละห้าสิบบาทค่ะ
เฮ้ย นี่ตาบอดเหรอวะเนี่ย สวยขนาดนี้ ถ้าได้มาเป็นแฟนก็ไม่ติดนะ นี่ครับ ดอกนี้ผมให้คุณนะ
แน็ก เรื่องผู้หญิงคนก่อนยังไม่เคลียร์เลยนะ แล้วนี่อะไร นายมาจีบผู้หญิงคนใหม่อีกแล้วเหรอ แน็ก นี่นายเอาไม่เลือก ถึงขนาดมาจีบอีตาบอดนี่เลยเหรอฮะ นายนี่มันโคตรเฮงซวยเลยว่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ คนสวย ขอกุหลาบดอกหนึ่งครับ
ค่ะ คุณคือคนเมื่อวานใช่ไหมคะ
คุณจำผมได้ด้วยเหรอ
ก็ต้องจำได้สิคะ ก็คุณโดนตบหน้าแรงสักขนาดนั้นน่ะ
งั้นวันนี้ผมขอเหมาดอกคุณหมดเลยนะครับ ส่วนดอกนี้ผมเอาให้คุณเหมือนเดิมนะ
ขอบคุณค่ะ
ดอกไม้สวยๆสำหรับคนสวยๆอย่างคุณนะครับ คนสวยครับ ขอซื้อดอกกุหลาบดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ไม่ต้องทอนนะ ผมให้คุณเหมือนเดิมนะ
นี่อีบอด จะเขินอะไรนักหนา ผู้ชายอย่างแน็กเนี่ย เขาไม่จริงจังกับเธอหรอกนะ ถ้าเธอจะตกหลุมรักแน็กอะ ฉันอยากจะเตือนเธอไว้อย่าง ผู้ชายอย่างแน็กเนี่ย เอาไม่เลือก ควงผู้หญิงเปลี่ยนแฟนเป็นว่าเล่น นี่ฉันเตือนเธอด้วยความเป็นห่วงนะ ระวังไว้หน่อยก็ดี เพราะผู้ชายคนนี้ มันเฮงซวย อืม อย่าคิดไปเองเยอะนะ
น้อง ดอกกุหลาบนี่ขายไงอ่ะ
ดอกละห้าสิบบาทค่ะ
งั้นพี่เอาดอกหนึ่ง นี่แบงค์ห้าสิบนะ
ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ย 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 นี่เงินของคุณนะ นี่คุณไม่เป็นไรมากใช่ไหม
ขอบคุณมากนะคะ
คุณครับ นี่คุณยังมีโอกาสที่จะกลับมามองเห็นอีกครั้งไหม
มีค่ะ แต่ค่าผ่าตัดตามันแพงมากเลย ฉันยังเก็บเงินได้ไม่ครบเลยค่ะ แต่ฉันเชื่อนะคะ ว่าสักวันหนึ่งฉันจะกลับมามองเห็นอีกครั้ง
ขอกุหลาบดอกหนึ่งครับ ผมให้คุณเหมือนเดิมนะ
ดอกไม้ไหมคะ ซื้อดอกไม้ไหมคะ ซื้อดอกไม้ไหมคะ ดอกไม้ไหมคะ
ขอกุหลาบดอกหนึ่งครับ
คุณหายไปไหนมาตั้งนานอะ
งั้นวันนี้ผมเหมาทั้งหมดนี้เลยแล้วกันนะ คุณ ผมต้องไปทำงานต่อที่ต่างประเทศ ผมคงไม่ได้มาซื้อดอกไม้ร้านคุณอีกแล้วอะทั้งหมดนี้ผมให้คุณ และผมก็มีอีกอย่างที่จะให้คุณ คุณรับไว้นะ เอาไปผ่าตัดตา รักษาตาของคุณ ตอนที่ผมไม่อยู่ คุณจะได้ไม่ต้องลำบากอยู่ในความมืดคนเดียว นะ
ฉันไม่เอาอ่ะ ฉันยอมตาบอดก็ได้ แต่คุณไม่ไปได้ไหม คุณมาเป็นดวงตาให้ฉันสิ
ผมต้องไปจริงๆแล้วแหละ ตอนผมไม่อยู่คุณก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
นะ ถ้าฉันสามารถกลับมามองเห็นได้อีกครั้งอ่ะ ฉันขอเห็นหน้าคุณเป็นคนแรกได้ไหม
ดังฟ้าได้สร้างเธอมาให้ฉัน ได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ
นะ ฉันเห็นนายมาวนเวียนหาอีตาบอดแถวนี้ทุกวันเลย ไม่กลัวเสียเวลาบ้างเหรอ
คนอย่างคุณน่ะ มันไม่เข้าใจความหมายของคำว่ารักหรอก
นายจะบอกว่านายเข้าใจคำว่ารักดีว่างั้น ฉันมีอะไรจะบอก ฉันได้ข่าวมาว่าอีตาบอด มันเปิดร้านขายดอกไม้อยู่ในแถวโซนข้างหลังนู่นน่ะ ไปแสดงความยินดีกับเขาสิ
สวัสดีค่ะ สนใจรับกุหลาบต้นไหนดีคะ
เอาดอก
ที่รัก ผมบอกคุณกี่ครั้งแล้วว่าเดี๋ยวผมมาขายเอง ข้างนอกมันร้อน
ฉันรู้แล้วนะ ว่าแต่คุณสนใจจะรับต้นไหนดีคะ
เอาดอกกุหลาบดอกหนึ่งครับ กุหลาบดอกหนึ่งครับ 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 กุหลาบดอกหนึ่ง กุหลาบดอกหนึ่งครับ
งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ครับคุณลูกค้า
นี่ค่ะ
นี่ครับ ห้าสิบบาท
คุณรู้จักกับเขาด้วยเหรอ
ไม่รู้จักค่ะ
ไปกันเถอะ
หมดชีวิต ฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียว และขอสัญญาจากนี้ ทุกลมหายใจจะมีให้เธอตลอดไป หากเหนื่อยล้าท้อแท้วันใดจะมีฉันให้ยืนซับไหลฉันดีใจที่เธออยู่ และดีใจที่เป็นเธอ คนนี้